วันนี้เนียนขึ้นนะจิตนะ ผ่านมา 2-3 วันเริ่มสงบดีขึ้นแล้ว ก็ต้องอาศัยเวลานิดนึง 2 วัน 2-3 วันแรกเนี่ยบางทีก็ทรมานหน่อย นะสำหรับ มือใหม่นะ ในมือเก่าไม่เท่าไหร่ทรมานก็ทนได้นะ พอรู้อยู่แล้วว่า ถ้าสงบเดี๋ยวมันก็จะฟุ้งซ่าน นะ ถ้าวันนี้ไม่ปวดเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ปวดอะไรเงี้ย จะยอมรับมันได้ง่าย แต่ถ้ามือใหม่ก็ สาหัสหน่อย สำหรับนักภาวนานะ ค่อยฝึกกันไปนะ ที่จริงคนไทยนี่ฉลาดนะ เมื่อก่อนแถวอีสานนี่ก็จะมีไม่ใช่อีสานนะร้านช้างเนี่ยนะ ร้านช้างนี่ก็แถบอีสานไปถึง ลาวอย่างเงี้ยนะ เวียงจันทน์อะไรก็จะมีฮีต12คลอง14ก็ได้นะ ฮีตก็คือจารีต นะคลองก็คือคันลองนะ คันลองคลองธรรมอะไรที่ ภาคกลางเราใช้คำอย่างนั้น นะ มันในแต่ละเดือนก็จะมีวิธีทำบุญแถวบ้านเรานี่ก็มีนะ อาตมาอยู่ท่าตะเคียนนี่ ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัดท่าตะเคียนปีหนึ่ง ทำยังไงน้อถึงจะคุยกับชาวบ้านรู้เรื่อง หาเรื่องทำดิดูไปนั่งเปิดดูนี่แหละว่าแต่ละเดือนมันมีเขาทำบุญอะไรกัน นะก็ เชิญชวนชาวบ้านมาเป็นกรรมการวัดทั้งหมู่บ้าน <laughs> ตั้งกรรมการวัดเป็น100 คน สองสามหมู่ สี่หมู่มั้งท่าตะเคียน นะ เชิญไปเป็นกรรมการแล้วก็ประชุมกัน นะเราจะทำบุญกันทุกเดือนนะทำบุญใหญ่อย่างนี้ทุกเดือนเพื่อให้โยมเขามีกิจกรรมร่วม ไม่งั้นโยมก็จะห่างจากวัด นะ วัดวังหินนี่มันพิสดารกว่าชาวบ้านเขาตรงที่ว่า เราทำบุญกันทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วอย่างนี้นะแล้วมีกิจกรรมอื่นอยู่แล้ว นะ เลยไม่ค่อยทุกข์ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าวัดอื่นไม่มีอะไรอย่างนี้ต้องหาเรื่องทำ พอทำทุกเดือนทุกเดือนเข้าก็เกิดความคุ้นเคยชาวบ้านกับพระ พระก็อาศัยชาวบ้านนะชาวบ้านก็อาศัยพระนะอย่างน้อยก็เป็นที่พึ่ง เป็นผู้ชี้นำทางด้านปัญญา ในกับญาติโยมนะพระควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ชี้นำความงมงายกับญาติโยม นะชี้นำปัญญาให้กับญาติโยม ในวัดวังหินนี่เราทำอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เราไม่ได้มาสนใจเรื่อง เครื่องรางของขลังอะไรอย่างที่วัดอื่นเขาทำกัน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำ นะเพราะว่าอาตมาเองก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เป็น ยังไม่ได้บวชก็ไม่เชื่ออยู่แล้วนะ ไม่เชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ เป็นอย่างนั้นจำได้ว่า ยายเอาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้มาคล้องคลอให้ตั้งแต่เป็นเด็กๆนะ นะพอเหรียญพระนั้นหลุดหายไปนะ เอาสายล่มมาคล้องคอให้ นะ ตั้งแต่นั้นหายไปก็ไม่เคยจะคล้องพระแม้แต่องค์เดียว ไม่สนใจเรื่องอื่นที่วัยรุ่นยุคนั้นเขาสนใจกันไปสักยันต์ ต้องมีคาถามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรนะเวลาจะไปจีบสาว นะไม่มี นะไม่สนใจด้วยนะไม่เชื่อ นะ พอไม่เชื่ออย่างนี้พอมาบวชก็เลย ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เพื่อนฝูงรุ่นเดียวกันนะเป็นนักปลุกเสกกันทั้งนั้น <laughs> จบประโยค9ด็อกเตอร์ยังไปนั่งปลุกพระขายอยู่เลย <laughs> นะ อาตมาไม่เชื่ออย่างนั้น นะ แต่ถ้าศึกษาประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเนี่ยพุทธศาสนาพังก็เพราะไอ้เรื่อง เครื่องรางของขลังเรื่องงมงายไร้สาระพวกนี้แหละ นะถ้าพระสนใจใส่ใจเรื่องของธรรมวินัยเนี่ย พุทธศาสนาไม่มีทางเสื่อม เพราะคนนี้จะทำลายศาสนาได้อย่างลึกซึ้งไม่ใช่คนศาสนาอื่น นะ มีแต่ชาวพุทธด้วยกันที่ไม่ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจพุทธศาสนานี่แหละ นะก็เริ่มสอนกันผิดๆแนะนำกันผิดๆหนักๆเข้าก็ไม่รู้ว่าแก่นแท้ของพุทธศาสนาคืออะไรเนี่ยเราสังเกตดูสิยุคนี้เป็นอย่างนี้ไปหมดแล้ว นะอาตมาพูดบ่อย บ่นคณะสงฆ์อยู่บ่อยๆนะ <laughs> ทำไมไม่ออกมาช่วยกันทำงานเนี่ยเรียนจบก็สูงๆกันทั้งนั้นด็อกเตอร์ให้เกลื่อนกลาดผศดรรสดรอะไรเยอะแยะไปหมดพระเดี๋ยวนี้ นะ แต่ไม่ออกมาช่วยกันทำงาน นะไปวัดไหนก็วัดนั้นก็ยังปลุกเสกพระเครื่องเครื่องรางของขลังพิษณุโลกนี่หนัก อาการหนักมาก นะ สมัยที่สมเด็จพระสังฆราช องค์ปัจจุบันขึ้นมาใหม่ๆก็ สั่งห้ามไม่ให้มี โฆษณาพระเครื่องเนี่ยเมื่อก่อนนี้ ข้างทางนี่เกลื่อน โฆษณา แข่งกับท็อปแลนด์ <laughs> นะแข่งกับห้างทั้งหลาย นะพระเครื่องรุ่นโน้นรุ่นนี้ นะพอสมเด็จพระสังฆราชขึ้นมา เป็นพระสังฆราชองค์ใหม่ก็ เบาลงไปมีประกาศห้าม เงียบไปตอนนี้เริ่มโผล่อีกแล้วเนี่ยเริ่ม <laughs> สังเกต เข้าไปในเมืองเริ่มเห็นป้ายติดหน้าวัดแล้วออกพระเครื่องรุ่นโน้นรุ่นนี้ใหม่กัน ไม่เลิกสักทีไม่รู้เป็นอะไรนะ แปลกดีเหมือนกันทั้งที่ก็รู้ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยเวลาอาตมารับบริจาคพระเครื่องมาบรรจุใต้ฐานพระประธาน โอ้ยหอบมาเป็นลังๆนี่น่าจะเป็นหลายหมื่นองค์แล้วอยู่ใต้ฐานพระตอนนี้ นะ หอบมาเป็นลังๆมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยไปวัดไหนก็แจกพระเครื่องไปวัดไหนก็แจกพระเครื่อง นะ แล้วคนก็ชอบอย่างนั้นซะด้วยนะ เคยแจกหนังสือธรรมะเมื่อก่อนนี้แจกพระลีลาวังหิน วัดวังหินนี่มีพระกรุประจำวัดนะพระลีลาวังหินนะ ก็จำหน่ายกันองค์เป็นหมื่นนะตอนนี้แต่ของจริงนะหาแทบไม่เจอแล้ว อาตมามีอยู่องค์นึงเนี่ย นะบินไปหน่อยแล้วพระเอามาถวายของจริงหรือของเก๊ก็ไม่รู้เขาให้มาก็เก็บไว้เอาไว้ดู ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะพระลีลาวังหิน แทนที่จะ นั่งปลุกเสกพระลีลาวังหินขายเป็นเรื่องเป็นราวไม่เอาเพราะไม่สนใจไม่เชื่อ ที่จริงพระกรุในวัดวังหินนี่มีหลายอย่างมากก็คงจะเป็นแบบเดี๋ยวนี้แหละที่ หลวงพ่อหลวงปู่สร้างโบสถ์สมัยก่อนนะสร้างโบสถ์ ในวัดเสร็จก็จะบรรจุพระเครื่องไว้ใต้ฐานพระหรือในองค์พระอย่างนี้ก็มี นะเมื่อก่อนมีโบสถ์เก่าอยู่เดี๋ยวนี้กลายเป็นห้องเรียนพระอภิธรรมไปแล้วนะ โบสถ์เก่าก็เจอ พระหลายแบบนางพญาก็มีซุ้ม พระพุทธชินราชซุ้มเรือนแก้วอะไรเงี้ย ซุ้มอะไรก็ไม่รู้ซุ้มตำลึง นะอะไรไม่รู้หลายอย่างนะอาตมาก็ไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็เลยไม่รู้ชื่อพระอะไรมั่ง เคยเจอโยมเคยมาให้ดู นะแต่ว่าไม่ได้สนใจ นะ สมัยก่อนสมัยสมเด็จโตเนี่ยท่านทำเอาไว้เพื่ออะไรอ่ะพระสมเด็จทั้งหลาย ท่านทำเอาไว้เพื่อแจกให้กับญาติโยมที่มาทำบุญเป็นของที่ระลึก แค่นั้นเอง นะเดี๋ยวนี้พระสมเด็จโตเนี่ยมาขายกันองค์หลายล้านใช่ไหมนะ แล้วไม่มีลิมิตซะด้วยนะแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย เท่าไหร่ก็ได้ มีตังใจไหมถ้าชอบก็เอา อะไรเงี้ย ในวงการพระเครื่องวงการ หมอดูวงการ คนทรงเจ้าเข้าผีอะไรปีหนึ่งเงินหมุนเวียนเป็นหมื่นล้านในเมืองไทยไม่ต้องเสียภาษีสักบาท นะปั๊มพระองค์หนึ่ง5 บาท ขาย1,000อย่างถูกๆก็ขาย100 99 บาทอย่างน้อยนะฮะ ในมนต์พระมานั่งปลุกเสกหน่อย นะหลวงปู่หลวงพ่อมานั่งปลุกเสก อาตมาเคยไปนั่งกับเขาเขาเรียกนั่งปรก นะ นั่งไปก็ฟุ้งซ่านไปมันจะเอาความสมาธิมาจากไหนคนก็วุ่นวาย <laughs> นะ ร้อนก็ร้อน นะพิธีกรก็พูดอยู่ไม่เลิกไม่ลา โฆษกกันจะเอาความสงบมาจากไหน นะแต่ก็ไม่รู้นะบางองค์ท่านอาจจะสงบได้แต่อาตมาไม่สงบ แต่ไปทำอยู่เขานิมนต์ไปครั้งสองครั้งเลิก นะช่วงหลังนี่ไม่เอา ไม่มีประโยชน์ นะมานั่ง เพ้อเจ้อให้โยมฟังนี้ดีกว่า <laughs> อย่างน้อยก็ยังได้รับประโยชน์อะไรกันมั่งอย่างนี้นะ ช่วงสงกรานต์นิยมมาหาหลายคณะแล้วเนี่ยวันนี้ก็2คณะ มาจากชัยนาทอีกคณะหนึ่งนะ เมื่อบ่ายๆนี่นะ ฟังอาจารย์มานานแล้ว ก็พยายามปฏิบัติอยู่ นะ ส่วนมากก็ฟังทาง YouTube อะไรเงี้ยอย่างน้อยมาว่าเนี่ยพูดมันทุกวันอย่างเงี้ยเขาถ่ายกันทุกวันแล้วเขาไปตัดลงเองกันไหนไม่เขาถ่ายก็ไปตัดออกเอง นะ ฟังทุกวันทุกวันเข้ามันก็เกิดปัญญาขึ้นมาเองนั่นแหละว่าที่จริงแล้วเนี่ยเอาแค่ อาตมาว่านะ ถ้าเชื่อพระเจ้าอย่างเดียวเนี่ยมัน ไม่รกรุงรังในชีวิต ไม่ต้องไปหอบพระเครื่อง ตะกรุดอะไรอีลุงตุงนางให้บุญไว้ นะไม่ต้องหอบอะไรสักอย่างพระอยู่ในใจนี่นะพระรัตนตรัยอยู่ในใจนะชาวพุทธควรจะยึดถือสิ่งนี้ นะนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นะแม้เราจะไม่รู้ว่าองค์ไหนคือพระอริยบุคคลของแท้นะ ก็ช่างเถอะไม่ได้สำคัญเลย ถ้าเรานึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะพระเจ้ามีคุณอะไรล่ะ นะ ท่องกันอยู่ทุกวันนะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยนั่นคุณพระของพระพุทธเจ้า9ประการนะ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองอะไรเงี้ยไล่ไปตามลำดับ นะพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานภควาเป็นผู้จำแนกแจกแจงธรรมเงี้ยนะ นะคุณของพระเจ้านะคุณของพระธรรม6ประการคุณของพระอริยสงฆ์อีก9ประการนะ นึกถึงคุณของท่าน กราบที่ไหนกราบเมื่อไหร่ก็ถูกพระทุกที ไม่ใช่ว่ากราบพระศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอให้ได้โน่นได้นี่นะเลยพระทุกทีนะกราบแบบนั้นนะ ไม่ได้ถึงพระไม่ได้ถูกพระ นะ ทั้งที่พระเจ้าไม่ได้มาสอนให้เราต้องมาขอร้องอ้อนวอน ขอให้ได้โน่นได้นี่นะพระเจ้าสอนให้ลงมือทำ ไม่ใช่สอนให้ขอ อยากได้อะไรก็ลงมือทำเนี่ยอยากรวยทำยังไง อุอากาสะอย่างเงี้ยนะคาถาหัวใจเศรษฐีก็เห็นไหม พวกก็ไปท่องกันเป็นเรื่องเป็นราวอุอากาสะอุอากาสะ ก่อนออกจากบ้านก็อุอากาสะ นะขายของชิ้นแรกได้ก็เอามือตบสินค้าก็เห็นนะ อุอากาสะอุอากาสะ นะ เสร็จแล้วกูก็ไปเล่นหมูจุ่ม มันจะรวยได้ยังไง นะอุทานสัมปทาขยันลุกขึ้นมาลุยขยันทำงานทำการ นะ อารักขสัมปทารักษาทรัพย์สินที่หามาไว้ได้อย่างเงี้ยนะ กัลยาณมิตรตาคบคนดีเป็นมิตรนะอย่าไปคบคนชั่วเดี๋ยวมันพาให้หมดเงินหมดทอง นะ สัมมาชีวิตา ดำรงใช้ชีวิตอย่างสม่ำเสมอให้เหมาะสมกับชีวิตตัวเองในขณะนั้น สมชีวิตา นะอย่าใช้อะไรเกินตัวไป กินหรูอยู่แพงอะไรจนเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือเรื่องของ หัวใจเศรษฐีเห็นไหม นะพระเจ้าสอนให้ทำไม่ได้สอนให้ไปท่องคาถาแล้วมันจะรวยขึ้นมา มันก็รวยกันหมดประเทศแล้วทั้งนั้นนะ ทีนี้ก็มันจะมีอยู่สองอย่างก็คือคนที่มีหัวใจแข็งแกร่งเข้มแข็งดีแล้วก็จะไม่พึ่งสิ่งภายนอก มีที่พึ่งภายในแล้วนะเช่นมีสติสัมปชัญญะ นะ อยู่เนืองๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ ภาวนาพอสมควรแล้วอันนี้ก็จะมีที่พึ่งภายใน รู้แล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรควรจะยึดถือ นะส่วนคนที่ไม่มีที่พึ่งภายในก็หาที่พึ่งภายนอกไปนะเดี๋ยวก็ไปไหว้พระเดี๋ยวก็ไปไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่เทพเจ้าอะไรมั่วไปหมดไม่รู้นับถืออะไรแน่อย่างเงี้ยหลายใจเหลือเกิน นะ ชอบเป็นอย่างนั้น สับสนไปหมดชีวิต เดี๋ยวปีนี้ พ่อปู่พญานาคมาแรงนะเอาหน่อย ปีต่อไปเดี๋ยวจะมีเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรขึ้นมาอีกมาแรงแซงโค้งขึ้นมาเอาคุณนับถือหน่อย <laughs> เปลี่ยนอยู่เรื่อยเปลี่ยนทุกปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ หนักๆเข้าก็ไป เทพผีสางนางไม้พญามารบ้าบออะไรก็ไม่รู้มาบูชากัน นะ นี่คือสังคมที่มันอ่อนแอทางจิตวิญญาณ นะ เราก็เชื่ออะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวน้ำจะท่วมเดี๋ยวไฟจะไหม้ เดี๋ยวแผ่นดินจะไหวไม่ต้องมีใครมาทายมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> ปีนี้วันนี้ก็ไหวที่กระบี่แผ่นดินไหวที่จังหวัดกระบี่ สี่กว่า แผ่นดินนั้นมันไหวทุกวันอยู่แล้วโยมเชื่อไหม เป็นแต่วันมากหรือน้อยเรารู้สึกได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะก็รอยเลื่อนมันมีอยู่ทั่วโลกเนี่ย นะ มีบางจุด ที่ห่างจากรอยเลื่อน หรือเจอแผ่นดินไหวน้อยที่สุดนะแต่นักธรณีวิทยาก็บอกว่า แต่เดาไม่ได้นะว่าจะไม่ไหวจุดนี้มันจะไม่ไหว นะ มันเอาแน่ไม่ได้อะไรสักอย่างนะ ใครมันจะมาชนะธรรมชาติได้ นะแล้วก็บอกปลาอานนท์พลิกตัวก็จะว่างั้น <laughs> คนสมัยก่อนก็เชื่องั้นปลาอานนท์พลิกตัวทีก็แผ่นดินไหวทีหนึ่ง ในความเชื่อพวกนี้สังเกตดูสิมันมีอยู่ทุกที่ อย่างมังกรอย่างเงี้ยของจีนเราเชื่อชาวจีนเชื่อเรื่องมังกรนะฝรั่งก็มีมังกรเหมือนกันแต่มังกรหน้าตาไม่เหมือนกัน <laughs> กับจีน ไทยเราแถว อีสานแถวลาวอย่างเงี้ยเชื่อเรื่องพญานาคใช่ไหมหน้าตาคล้ายๆกับมังกรนั่นแหละ นะ อันนี้ความเชื่อพวกนี้ เป็นนิทานปกรณัมพวกนี้อะไรพวกนี้มันมีอยู่ทั่วโลก เชื่อเทพเจ้าซุดเทพเจ้าอะไรต่อมีอะไรเวลาเราดูหนังฝรั่งก็จะเห็นเขาเรื่องพวกนี้มาทำเยอะแยะไปหมด นะ ของไทยเราก็มีเราก็เชื่อเรื่องเทพอะไรพวกนี้นะแต่พระเจ้าเนี่ยทรงดึงเทพเข้ามาหาธรรม นะ ดึงเทพเข้ามาหาธรรมเทพเจ้าทั้งหลายก็ มีวันหมดอายุได้นะ นะ วันหนึ่งหมดบุญก็ตายได้นะเทพเจ้าเนี่ย นะเทพเจ้าทั้งหลายก็ตกอยู่ใต้กฎแห่งกรรมนะตกอยู่ใต้กฎของธรรมชาตินะ ตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์นะอย่างเงี้ยนะดึงเทพเข้ามาหาธรรม นะ อย่าไปดึงธรรม เข้าไปหาเทพนะ ดึงเทพดึงธรรมให้ต่ำกว่าเทพนะไปไม่รอดนะ ถ้าเรามีธรรมะอยู่ภายในอย่างเงี้ยอย่างน้อยเอาเห็นความเกิดดับของรูปของนาม ทีนี้มันจะไม่ทุกข์ร้อนกับไอ้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นนะ มันรู้อยู่แล้ว เดี๋ยววันหนึ่งก็ต้อง โชคดีมั่งโชคร้ายมั่งอะไรเงี้ย นะอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดารู้กันอยู่แล้ว ทีนี้คนที่ไม่ยอมรับความเป็นจริงก็จะวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้พึ่งพิง หาให้ตายก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ นะกราบขนาดไหนไหว้ขนาดไหน มันก็เป็นไปตามหน้าของกรรมอยู่ดีนั่นแหละไม่ได้เป็นตามหน้าของเทพทั้งหลายหรอกเทพที่ไหนจะมาช่วยหวาดไหว คนไปขอวันหนึ่งเป็นพันๆคนอย่างเงี้ยนะ มาช่วยอะไรหวาดไหวนะ แล้วเทพองค์ไหนจะศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน นะ คนประเทศนี้เชื่อในเทพองค์นี้คนอีกประเทศหนึ่งเชื่อเทพอีกองค์หนึ่งให้ทำไง นะ เหมือนกับชาวยิวกับชาวปาเลสไตน์รบกันอยู่กันใช่ไหม ยิวก็เชื่อในเทพของยิวใช่ไหม ปาเลสไตน์ก็เชื่อในเทพของปาเลสไตน์ก็ฆ่ากันอยู่อย่างนั้น กี่ปีกี่ชาติก็ฆ่ากันอยู่อย่างนั้น นะ เทพเจ้าไม่เห็นมาช่วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะมันไม่ได้ใช่เรื่องของเทพมันเรื่องของกิเลสมนุษย์ล้วนๆนี่แหละ เทวดาที่ไหนก็เอาไม่อยู่ นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ฝึกตัวเอง นะอะไรที่ควรทำไม่ควรทำ ศึกษาเรียนรู้ดูตัวเอง ทำความเข้าใจ กับชีวิตตัวเองให้ดี นะชีวิตมีอยู่แค่นี้แหละ จะเอา สาระอะไรจากธาตุขันธ์พวกนี้ไม่มี มันก็ได้แค่นี้แหละ นะ สาระจริงๆก็คือสิ่งที่อยู่ภายในใจของเราเนี่ยเจอยัง นะ หาที่พึ่งภายในเจอหรือยังนี่นะ หาที่พึ่งภายในเจอ มันก็เลิกยุ่งกับภายนอกไปเองนะเรื่องงมงายไร้สาระทั้งหลายนะ มิจฉาทิฏฐิทั้งหลายสีลัพพตปรามาสทั้งหลายอะไรที่เราเรียนกันเนี่ยนะ ความงมงายไร้สาระนะ ก็ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยแล้วเราจะค่อยๆเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นมาเอง นะ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็ฟังบรรยายเรื่องของปฏิจจสมุปบาทอีกวันหนึ่งไม่รู้จะสรุปจบ ได้ไหมในวันนี้นะ เพราะว่า วันพรุ่งนี้15ใช่ไหม วันนี้15ก็จะอยู่กันอีกคืนหนึ่งเนาะ แต่จะอยู่กันเหลือสักกี่คนก็ไม่รู้นะ บางคนอาจจะกลับก่อนนี่คนที่อยู่บ้านไกลๆอย่างเงี้ยนะ ดูอีกทีหนึ่งถ้าสรุปจบได้ก็จะจบถ้าสรุปจบไม่ได้ก็ต่อ ไปอีกคืนหนึ่ง อย่างนั้นเองนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเย็นกัน